ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกตามเคยเด้อครับ <coughs> มื้อนี้ก็สิมาสอนวิธีลบลายน้ำอยู่ในแอปของ kinemaster เด้อครับ แบบว่าลบลายน้ำแบบเก๋าๆ ครับ บ่ต้องได้เสียเงินจักบาทครับ มาติดตามรับชมได้เลยครับ ครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาหน้าแอปเด้อครับ เข้ามาในหน้าแอป kinemaster นะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปโปรเจกต์ใหม่เด้อครับ แล้วเรามาเลือกอัตราส่วน 1 ต่อ 1 กดคำว่าสร้างครับ แล้วมาเลือกเอา เอาเลือกกับวิดีโอนี้นะครับ เอาเลื่อนไปหาวิดีโอที่เราสิตัดต่อเลยครับ เอาวิดีโอนี้ครับ เฮาเลือกเข้ามาในวิดีโอที่เฮาเลือกไว้แล้ว เฮาก็ตัดต่อให้มันเรียบร้อยเด้อครับ ใส่อิหยังที่เฮาต้องการใส่เข้าไปเรียบร้อยเด้อครับ เดี๋ยวให้เฮามาเลือกความละเอียดก่อนครับ ความละเอียด 1080p เด้อครับ แล้วก็เฟรมเรท 30 ครับ เฮากดบันทึกวิดีโอเลยครับ แล้วมันสิเข้ามาหน้านี้เด้อครับเนี่ย มันบอกให้เฮาซื้ออันลบลายน้ำ แต่ว่าเฮาบ่ซื้อครับ เฮากดข้ามครับ เดี๋ยวมันก็สิบันทึกให้เฮาครับ เสร็จแล้วบ่ครับ เฮากดออกเลยครับ กดออกเลยครับ กดออกแล้วให้เฮามาเข้าแอป CapCut เลยครับ จิ้มเข้าไป เฮาบอกคำว่าโปรเจกต์ใหม่ เฮาจิ้มเข้าไป เห็นบ่ครับ เมื่อกี้นี้วิดีโอที่เฮาบันทึกไว้ kinemaster เฮาจิ้มเข้าไปครับ กดเพิ่มครับ กดเพิ่มเสร็จแล้วเนาะครับ มันจะมี แล้วเฮาจะเห็นอันลายน้ำบ่ครับ อยู่ด้านขวาบนหน้าจอครับ สีขาวๆ เห็นบ่ เดี๋ยวเฮามากดรูปมีดตัดครับ รูปมีดตัดเห็นบ่ แก้ไข กดเข้าไป แล้วมากดคำว่า เห็นบ่ครับ แก้ไข กดเข้าไป แล้วมากดคำว่าขอบตัดครับ ขอบตัดเห็นบ่ กดเข้าไป แล้วมันสิให้เราเลือกครับ เห็นบ่ 16 ต่อ 9 เข้าไป แล้วมันเลื่อนครับ เลื่อนลายน้ำครับ เลื่อนลายน้ำลบออกครับ แหม มันสิพอดีเลยครับ กับอัน 16 ต่อ 9 ลายน้ำก็บ่มี แล้วเรากดเครื่องหมายถูกครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็มากดส่งออกครับ กดส่งออก เรียบร้อยครับ แล้วกดออกเลยครับ เสร็จสิ้น มันก็สิมาบันทึกในโปรเจกต์เราแล้วครับ แล้วกดเบิ่งครับ มันก็สิมีลายน้ำเลยครับ เห็นบ่ มันก็สิมีลายน้ำเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จครับ เราบ่ต้องไปเสียเงินซื้อจักบาทครับ นี่นะครับ วิธีลบลายน้ำแบบเก่าๆ ครับ